เขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ คลิปนี้เราแบ่งไพ่เป็นสามกองนะคะ จริงๆก็คือไพ่สำรับเดียวกันนะ หมอแบ่งเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ชอบกองไหนก็เลือกกองนั้นนะคะ คือเวลาเราตั้งคำถามนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเขาต้องการอะไรจากคุณหมอมีมีความคิดว่ามันค่อนข้างมีดีเทลและรายละเอียดที่ต่างกันนะคะ เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณ แต่สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือ การใช้ระยะเวลานะคะในการคิดทบทวนที่จะสานความสัมพันธ์หรือไม่ ดังนั้นความรู้สึกกับสิ่งที่เขาต้องการอาจจะสวนทางกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คืออยากให้ดูที่คำถามนะคะที่เราถามให้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่กองแรกเลยนะคะ กองที่สองและกองที่สามก่อนนะ โอเค ให้กองแรกนะคะ หมอขอเลือกออกมา ห้าใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่คิงเนาะ สิบดาบนะคะ Temperance ค่ะ และ The Star นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าพลังงานที่ น่าจะชัดมากที่สุดอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะ ชาวเมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะไปตรงกับลัคนาหรือราศีของคุณกับเขานะคะ สำหรับช่องของหมอนะคะ หมอแนะนำว่ามันเป็นการอ่านแบบทั่วไป เป็นอ่านแบบ general reading นะคะ จริงๆไม่ต้องคำนึงถึงการนับแบบไทยหรือตะวันตกก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามแบบต้องการคำตอบ หมอแนะนำว่า ให้ดูแบบไทยก็ได้นะคะ แต่จริงๆดูดูแบบใหม่ก็ได้นะ เนื่องจากยังไงก็เป็นแรนดอมอยู่แล้วนะคะ โอเค สิ่งที่เขาต้องการเหรอ หมอคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันสะบักสะบอมพอสมควรเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจอาจจะมีแผลใจนะคะ อาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่ มันฝังลึก เป็นเรื่องที่เจ็บใจ เป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจ ไม่สามารถลืมได้ หรือว่าอาจจะให้อภัยอะ แต่ว่าในความรู้สึกจริงๆนะคะ คุณก็ยังจำมันได้อยู่ทุกวันเนาะ อันนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีบาดแผลนะ ถ้าถามว่าเขาต้องการอะไรจากคุณหมอ หมอมองว่า เอ่อ เขาอยากมีพื้นที่ส่วนตัวนะ เขาอยากมีพื้นที่ส่วนตัวในการที่จะจัดการชีวิต ในการที่จะตัดสินใจนะคะ เขาน่าจะมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร และเขาคงได้บอกคุณแล้ว หมอเชื่อว่าเขาได้บอกคุณแล้ว เช่น เขารักคุณ เขาอยากสานความสัมพันธ์กับคุณ แต่ สิ่งที่คุณต้องการบางอย่าง เขาก็ไม่อาจสาเขาก็ไม่สามารถให้ได้หรือต้องใช้เวลานะคะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นการสื่อสารกันระหว่างคุณคุณกับเขามีการพูดคุยกันแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะที่ รักใคร่ชอบพอชอบกันหรือว่ากำลังห่างกันนะ คือเขาบอกความต้องการของเขาชัดเจนนะคะ Temperance เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงคนที่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ แล้วก็รับฟังผู้อื่นนะ แต่ว่าพอเราได้ King ดาบนะคะกับ Six of Wands เนี่ยนะคะหมอเลยมองว่าเขาเองค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาบอกคุณน่ะเป็น final answer แล้วคือเป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว และน่าจะเป็นข้อเสนอที่คุณก็อาจจะน้ำท่วมปากเนาะปฏิเสธไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอยากรู้ว่ามีความรักหรือเปล่าหมอว่าความรักมันไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆน่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าผูกพันนะคะหรือว่า อีกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็รู้สึกว่า มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะแบบ partner ในระยะยาวหรือว่าคนคนนี้มีคุณสมบัติที่จะเป็นแฟนที่ดีสามีหรือภรรยาที่ดีคือเป็น choice ที่คุณเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะนะคะแต่ก็ถือว่าคุณคุณน่าจะเป็นผู้ตามมากกว่าในเกมนี้นะคะ The Star เป็นไพ่ของความหวังหมอเชื่อว่าคุณและเขานะคะมีโอกาสแบบสานต่อความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยนะคะมันก็มีโอกาสไปต่อยาวๆได้เลยหรือพัฒนาเป็นคู่แท้เป็น soulmate นะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือความยืดหยุ่นในขณะที่เขาปรับตัวเขาก็อยากให้คุณปรับตัวเช่นเดียวกันค่ะนะคะอันนี้คือไพ่กองที่หนึ่งนะ เรามาต่อไพ่กองที่สองนะคะ ไพ่กองที่สองค่ะ นะคะ เป็น Seven of Cups นะคะ Magician's Cup อ่ะไพ่ใบนี้ตกลงมานะคะเป็นไพ่ Queen นะคะ แล้วก็เป็น um, Nine of Cups นะคะ อีกสักใบหนึ่งเนาะ เป็น แปดไม้เท้านะคะ คือในสถานการณ์นี้นะคะหมอคิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าสองคนน่ะไม่ใช่มีแค่คุณและเขานะคะหมอไม่ได้หมายความว่าท่านที่เลือกกองที่สองเนี่ยจะต้องมีเรื่องชู้สาวเสมอไปเนาะบางทีมันเป็นความใกล้ชิดนะคะทำงานที่เดียวกันหรือว่าเพื่อนสนิทสมัยเรียนอะไรเงี้ยทำให้คุณรู้สึกว่าขัดข้องหมองใจเนาะให้มีความรู้สึกเหมือนแบบหึงหวงนะคะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะเรารู้สึกว่าเอออีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์เลือกนะคะนี่คือสถานการณ์ของคุณเราถามว่า สิ่งที่เขาต้องการนะคะสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยจากคุณก็คือ ให้คุณ take action มากกว่านี้นะคะ ถ้าคุณต้องการอะไร คุณต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ อยากให้บอกนะ มันอาจจะมีบางมุมที่คุณเป็นคนขี้น้อยใจ คือเป็นคนเก่งแหละ แต่พอเรื่องความรักคุณแป๊กอะนะ คุณสื่อสารไม่เป็นนะคะ คุณแสดงออกความรักไม่เป็นนะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการพูดนะคะ หรือการสื่อสาร คุณอาจจะเป็นคนพูดเก่งเนี่ยแหละนะคะ เป็นคนช่างเจรจานะ แต่เวลาคุณสื่อสารกับคนรักอะ คุณมักจะสื่อสารแบบผิดๆ เช่น คุณอาจจะใช้อารมณ์นำนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะพยายามพูดด้วยเหตุผลนะคะ แต่ว่าเสียงคุณสูงมากเลยนะ มัน มันเหมือนตะคอก มันเหมือนตวาดนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือ เปลี่ยนวิธีการพูดคุยของคุณ การเจรจาของคุณ การรับมือกับปัญหานะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังนะ ที่คุณจะเปลี่ยนนะคะ เอ่อ บางสิ่งที่คุณไม่ชอบขอให้บอกนะคะ หรือบางอย่างที่เขาทำแล้วเขาขอร้องเป็นพิเศษ เช่นการออกไปดื่มไปสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ เขาอยากให้คุณแบบยืดหยุ่นกับเขาโดยมี มีข้อตกลง การสร้างข้อตกลง และคุณเองก็ต้องรักษาสัญญานะคะ ว่าคุณจะไม่หึงหวงหรือว่าวีนเหวี่ยง หรือพอเขากลับมาแล้ววันรุ่งขึ้นคุณก็ ตึงเลยนะ <laughs> ตึงเลยแบบเนี้ย ไม่พูดไม่คุยเงียบงอนอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือเขาไม่ชอบนะคะ แต่ถ้ามองว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เป็นความสัมพันธ์แบบกำลังที่ กำลังมีปัญหาอยู่นะ เอ่อ ในกรณีที่คุณมีปัญหาอยู่นะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือว่า อาจจะมีขอบเขต มันก็ยังกลับมาในเรื่องของข้อตกลงและสัญญาการพูดเจรจากันนะคะ มันมีการตกลงว่า โอเค เราอาจจะห่างหายกันไป แต่เราจะคีปอัปเดตกันอย่างน้อยแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรแบบนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอาจจะต้องการจากคุณว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เราห่างหายกันไปนะคะ อย่างน้อยเนี่ย มีการถามไถ่ชีวิตทั่วไปนะคะ แต่เขาคงไม่อยากฟังคำถามลักษณะมัดมือชกนะคะ ว่า ตกลงจะเอายังไงแบบเนี้ยเขาไม่อยากฟังนะคะ ไพ่ใบเนี้ย Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการสรรเสริญชื่นชมนะคะ การยกยอปอปั้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เช่นช่วงที่หายไปคุณรู้สึกว่า พอไม่มีเขาแล้วคุณแบบไม่มีความสุขเลย หรือความสุขคุณน้อยลง ตอนที่คุณอยู่กับเขา เขาดูแลคุณดีมากนะคะ ทำให้รู้สึกว่า เอ่อ ขาด ขาดกันไม่ได้แบบนี้ค่ะ นั่นคือสิ่งที่หมอคิดว่าเขาอยากได้ยินนะ ไม่ใช่การถามว่าจะกลับมาไหม จะกลับมาคบกันไหม อันนี้คือของคนที่มีปัญหาอยู่นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คงเป็นเรื่อง เรื่องเดิมๆนะคะ ที่เรากลับมาพูดถึง เอ่อ การปรับเปลี่ยนในเรื่องของถ้อยคำในการสนทนานะคะ จริงๆถ้ากลับมา Nine of Cups สำหรับคนที่รักชอบกันอยู่เนี่ย เขาอาจต้องการให้คุณแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ คนที่เพิ่งรักๆชอบๆกันหรือเพิ่งคบกันนะ แสดงความหึงหวงในระดับเริ่มต้นนะคะ <laughs> ให้ดูน่ารัก ให้ดูแบบ เออ เป็นห่วง ที่กลับดึกก็เป็นห่วง แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่มันดูน่ารักอะค่ะ ไม่ใช่เป็นการสั่งการเนาะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สำคัญและเป็นที่ต้องการกับเรา ลึกๆเขาอาจจะไม่ได้หึงแบบจริงๆ แล้วก็ไม่อยากให้คุณหึงจริงๆหรอก แต่ว่าอยากรู้สึกเป็นคนสำคัญนะ อันนี้ก็คือไพ่กองที่สองนะคะ สำหรับไพ่กองที่สามนะคะ ไพ่กองที่สาม เขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ ไพ่เพจค่ะ ไม้เท้านะคะ กองที่สามนะคะ ตอนนี้ Lover นะ เก้าไม้เท้าค่ะ กี่ใบแล้วเอ่ย โอเค ครบแล้วนะคะ <laughs> หมอลืมนับ สถานการณ์ของคุณนะคะ เราได้เมเจอร์ใบหนึ่งคือ Lover นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณรักกันค่ะ ไม่ ไม่ใช่ คู่เวรคู่กรรม ก็ต้องเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ เป็นคู่กันนะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์มาสักระยะแล้ว แต่ก็สามวันดีสี่วันไข้นะคะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คือคุณก็เป็นคู่กันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ อันนี้คือใจความนะคะ เป็นไพ่เป็นไพ่เป็น main character ของคู่ของคุณเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะ ถ้าถามว่าเขาต้องการอะไรจากคุณหรอ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนปากจัด <laughs> เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พร้อมประทุได้ทุกอย่างนะ เป็นคนขี้รำคาญ ขี้หงุดหงิด ขี้เหวี่ยง หรือว่าคุณอาจจะมีความต้องการที่มากกว่าแบบคนทั่วไป คือ request อาจจะเรียกร้องใน ในมุมเนี้ยหมอไม่ได้หมายความว่าคุณต้องการให้เขามาทำนู่นทำนี่ให้คุณ หรือว่าซื้อนั่นซื้อนี่ให้คุณนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีสเปค มีเงื่อนไข สเปคสูงแบบนี้นะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนเก่ง คนที่เพียบพร้อมนะคะ มีอะไรหลายอย่างในชีวิตการศึกษาหน้าที่การงานทุกอย่าง แล้วคุณก็อยากให้แฟนคุณได้ดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่คุณกับเขากระทบกระทั่งกันตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการจากคุณหรอ มอง มองว่าเขาต้องการชีวิตที่มันสบายๆค่ะ นะ อาจจะไม่ถึงกับ slow life นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นการแบบออกไปข้างนอกแบบไม่ต้องแต่งตัวอะไรมาก หรือว่าซื้ออะไรมาทานที่บ้านง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตง่ายๆ เขามีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะ overacting สำหรับบางเรื่องไปนิดนึงนะ เขาอยากเห็นคุณในมุมที่แบบ เอ่อ เหมือนตอนที่คบแล้วก็รู้จักกันใหม่ๆนะคะ ช่วงที่จีบกันใหม่ๆ คุณลองนึกดูว่าตอนที่คุณจีบกันใหม่ๆอ่ะ คุณ Acting เนาะถ้าสาวๆก็คือ acting หรือว่าคุณแสดงทีท่ายังไงกับเขานะคะเพราะว่าหมอเชื่อว่าตอนที่เราจีบกันใหม่ๆทุกคนอ่ะจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองหมดหรอกเพราะเรากำลังอยู่ในช่วงหลงและรักนะ <laughs> หลงรักหัวปักหัวปั๊มนะคะคืออะไรก็ยอมเนาะคือตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณดูน่ารักที่สุดสำหรับเขาและเขาก็อยากเห็นภาพนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะหมอไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการ แต่งตัวหรือว่าในการแบบสร้าง setting บรรยากาศนะลองดูที่พฤติกรรมการดูแลการแสดงความห่วงใยนะคะหรือว่าการที่ไม่ไปก้าวก่ายกับชีวิตเขาเกินไปในช่วงที่คบแรกๆนะคะลองลองดูว่าคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า compare นะคะเปรียบเทียบกับตอนนี้นะคะแบบเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบพร้อมที่จะฟาดตลอดนะ <laughs> ดูจากน้องสิงโตนะคะบนหน้าไพ่นะแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้าคือพร้อมมากนะคะที่จะสุมไฟค่ะคืออย่าให้ผิดนะพร้อมตำหนิเลยอะ่ะคือพร้อมทุบอะนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่หมอคิดว่าปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญเราอาจจะ ต้องกลับมานั่งคุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังแต่ไม่ใช่เป็นการบ่นไปเรื่อยหรือ request ไปเรื่อยวีนเหวี่ยงไปเรื่อยนะคะสิ่งที่เขาต้องการก็คงมีแค่นี้อยากให้คุณเป็นเหมือนตอนที่รักกันใหม่ๆแล้วก็ตอนที่จีบกันใหม่ๆค่ะ